สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลานเซียนอยู่หายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ภายในของเขา เขาไม่ได้อารมณ์เสียกับหลานปูหรืออะไรก็ตาม เพราะมันไม่มีเหตุผลเลย และมันไม่ใช่ปัญหาของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินเอง หลังจากเห็นเรือรบแล้วหลานเซียนโหยก็ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ให้หลานปูพาพวกเขาไปดูกองทัพทะเลสีน้ำเงินอีกครั้ง ไม่ต้องพูดถึงกองทัพของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินนั้น เรียบร้อยและเป็นระเบียบมาก เมื่อเทียบกับกองเรือรบ แต่ทว่าเมื่อมองดูรู้สึกได้ว่ายังคงมีประสิทธิภาพในการต่อสู้อยู่ กองกำลังรบภาคพื้นดินของกาแล็กซี่ม้ามังกร แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งคือเผ่าพันธุ์ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ซึ่งต้องอาศัยความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่ง ในการต่อสู้โดยตรง มีอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบกองทหารที่คล้ายกับหุ่นจักรกลของมนุษย์ เผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอกว่าคือเผ่าพันธุ์หลัง เผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน ก็ติดตั้งเครื่องจักรที่คล้ายกัน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องจักรของมนุษย์ พวกมันก็ทนไม่ไหว เพราะพวกมันสิ่งที่เรียกว่าหุ่นจักรกลก็คือชุดเกราะรบ ชุดเกราะรบของพวกเขาคือเกราะโครงกระดูกภายนอก มีกรอบโลหะด้านนอกขนาดใหญ่มาก และปิดด้วยฝาแก้ว ซึ่งเทียบเท่ากับระบบช่วยชีวิต แล้วจึงนำไปใช้ในการต่อสู้ แล้วอาวุธที่ติดตั้งล่ะ ยังคงมีพลังอยู่บ้าง ซึ่งคล้ายกับปืนใหญ่นำทางวิญญาณ และยังมีพลังโจมตีระยะประชิดอีกด้วย แต่สิ่งนี้ถูกกำจัดโดยสหพันธ์โต้หลัวมานับพันปีแล้ว ในเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน นี่คืออาวุธต่อสู้ที่สำคัญที่สุด โดยมีอาวุธนับแสนที่ติดตั้งไว้ ร้านเซนอยู่ไม่คิดว่าจะมีประโยชน์อื่นใดสำหรับสิ่งนี้ นอกจากมดที่ฆ่าช้าง พลังโจมตียังคงมีอยู่มาก แต่พลังป้องกันตัวเองนั้นแย่มาก และไม่สามารถต่อสู้ได้เป็นเวลานาน กองกำลังส่งกำลังบำรุง ด้านขนส่งยังต้องได้รับการติดตั้งระหว่างการรบ รับผิดชอบเป็นพิเศษในการเติมพลังงานด้วยบล็อกพลังงาน แม้ว่าระดับเทคโนโลยีของสหพันธรัฐม้ามังกรจะแย่ นี่คือการกลั่นแกล้งหรือไม่ ชาวทะเลสีน้ำเงินอ่อนแอและยากจนเช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์ทรงพลังของเผ่ามังกรกล่าวไว้ เผ่าทะเลสีน้ำเงินควรใช้เพื่อรับใช้เผ่าพันธุ์อื่นไม่ใช่เพื่อทำสงคราม เขาไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหนสำหรับเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน ที่จะยืนการที่จะมีกองทัพของตัวเอง และต้องเสียสละเลือดและน้ำตาไปมากขนาดไหนเผ่าพันธุ์ไหนไม่อยากแข็งแกร่งและมีฐานะที่สูงและกองกำลังสองล้านคนนี้ได้รับการคัดเลือกจากกลุ่มที่ดีที่สุดของเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายในชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน และผู้หญิงส่วนใหญ่ทำงานคล้ายกับคนรับใช้การจ้างงานกองทัพกลุ่มเผ่าพันธุ์สีน้ำเงินนี้ต้องอาศัยความแข็งแกร่งทั้งกลุ่มเนื่องจากกองทัพนี้อยู่ในขอบเขตของเมืองหงเหริงหวังดาวฉีจะจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันเล็กน้อยมาก ทั้งหมดนี้ถูกกำหนดโดยหลานเซียนโหยเนื่องจากหลานโวไม่กล้าที่จะพูดจาดูหมิ่นเผ่ามังกรเลย หลังจากการตรวจสอบรอบหนึ่งหลานเซียนหยูก็เข้าใจสถานการณ์เฉพาะอย่างคร่าวๆสิ่งที่ทำให้เขาพูดไม่ออกมากที่สุดก็คือในชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินทั้งหมดมีเพียงไม่กี่คนในกองทัพสองล้านคน ที่สามารถใช้งานเรือรบได้หรือค่อนข้างไม่มีเลย พวกเขาได้เรียนรู้ทฤษฎีพื้นฐานและเคยไปในอวกาศและพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นคนแก่ที่เคยอยู่ที่นั่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเพียงเท่านั้น ทหารผ่าศึกเหล่านี้เคยควบคุมเรือรบยังคงเป็นสมบัติของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน เมื่อดูสถานการณ์ของเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินทั้งหมดข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์สีน้ำเงินก็คือพวกเขาไม่มีปัญหาในการเชื่อฟังข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดก็คือนอกเหนือจากข้อได้เปรียบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรอื่นอีกใช่ไม่มีอีกแล้วจริงๆร้านเซนโยถามร้านโบ แต่ร้านโบแสดงอะไรบางอย่างอย่างคลุมเครือ และเขายังคงต้องการทิ้งเมล็ดพันธุ์บางส่วนไว้ให้กับชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน และไม่ยอมให้เทพเจ้าทั้งหมดเข้าร่วมในสงคราม หลังจากการเดินวนเป็นวงกลมเขาก็ลงจากรถหวังดาวฉีและลูกชายของเขาเดินออกมาข้างหน้าและใบหน้าของพวกเขาดูเขินอายเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ใครจะเชื่อถือเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินอย่างจริงจัง พวกเขาไม่คิดว่ากองทัพเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินจะสามารถช่วยเมืองหงเหลิงได้มากนัก ดังนั้นการสนับสนุนที่พวกเขามอบให้จึงถือว่าเล็กน้อยมาก หลาน หวังดาวฉีถามอย่างไม่แน่นอน หลานเซียนหยูกล่าวว่ากลับไปคุยกันก่อนตกลงทุกคนกลับมาที่บ้านของหลานเซียนหยูและไปชิวๆด้วยกัน และหลานบูก็ติดตามพวกเขากลับมาอย่างเป็นธรรมชาติหลังจากกลับมาถึงบ้านหวงดาวฉีพูดอย่างสงสัยว่าเรือรบเหล่านั้นที่เราเพิ่งไปดู หากท่านต้องการที่จะใช้มันอีกครั้งพวกมันทั้งหมดอาจจะเป็นไปไม่ได้ข้าคิดว่าควรมีโอกาสที่จะใช้บางส่วนเท่านั้น หลังจากดูกองเศษชิ้นส่วนที่แตกหักแล้ว เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรเกี่ยวกับมัน พระเจ้าเท่านั้นรู้ดีว่ามันจะบินได้หรือไม่ หลานเซียนอยู่พยักหน้าและกล่าวว่าข้าเข้าใจ อย่ารบกวนท่านเจ้าเมือง เอาละท่านเจ้าเมือง เราต้องการอาวุธและอุปกรณ์บางอย่างเช่นเดียวกับบล็อกพลังงานและสิ่งที่คล้ายกันดังนั้น ข้าจะขอให้ท่านดูแลในเรื่องนี้ เนื่องจากสำหรับเรือรบข้าจะคุยกับสมาคมเทียนหลงเอง วังดาวฉีรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้ยินว่าเขาไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือเรื่องเรือรบอะไรมากมาย ไม่ต้องพูดถึงคุณค่าของเรือรบ ประเด็นสำคัญคือมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะทำให้เรือรบเก่าๆพวกนั้น มาเป็นเรือรบใหม่ล่าสุดสำหรับหลานเซนอยู่ได้ หวังดาวฉีกลัวว่าหลานเซนอยู่จะเสียใจดังนั้น เขาจึงรีบพูดว่าเอาละข้าจะเตรียมมันให้ท่านตอนนี้ ในแง่ของอาวุธท่านต้องการอะไร หลานเซนอยู่กล่าวว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอาวุธ ตอนนี้ข้าอยากจะเห็นว่าสมาคมเทียนหลงจะให้อะไรกับเราบ้าง ในแง่ของบล็อกพลังงาน โปรดเตรียมมันให้พร้อมมากขึ้นก็จะยิ่งดีเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นเรามาเตรียมตัวให้พร้อมกันเถอะหวังดาวฉีดึงลูกชายของเขาแล้วรับทันที หวังเหยินหลงก็ไปกับเขาแล้ว หลังจากออกจากบ้านของหลานเซียนโหยเขาก็ขึ้นรถม้ามังกรอีกครั้ง หวังเหยินหลงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าท่านพ่อ เผ่าพันธุ์เท่าใดสีน้ำเงิน นี้ไม่มีพลังการต่อสู้ในอวกาศหลานจะทำอะไรได้บ้าง หวังดาวฉีหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่า เธอไม่ได้บอกเลยว่าสมาคมเทียนหลงจะแก้ปัญหานี้เองสำหรับเธอมันเป็นปัญหากับเรือรบหรือไม่ เมื่อพิจารณาจากช่วงที่ผ่านมา ฐานะของเธอในเผ่าพันธุ์มังกรเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนและแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เธอจะกลายเป็นอัศวินมังกรในอนาคต ข้าไม่คิดว่าจะมีอะไรผิดปกติกับเธอมิฉะนั้น ชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน จะไม่ได้รับการมอบหมายให้เธอเป็นผู้นำเธอยังเด็กและรู้เรื่องปฏิบัติการอวกาศมากคิดแบบเดียวกันเราจะเตรียมทุกอย่างให้เธอตามคำขอของเธอเธอพูดถูกข้าไม่ได้ออกจากดาวเทียนหลงของเราและข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสงครามระหว่างดวงดาวดีกว่าที่จะเห็นเพิ่มเติมและเรียนรู้เพิ่มเติมในครั้งนี้ อย่างน้อยข้าก็มีแนวคิดบางอย่างดังนั้น ข้าสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในอนาคต หวังดาวฉีและลูกชายของเขาจากไป และเพียงหลานเซียนโหยไปซิวชิวและหลานโบหลานโบดูเก่งๆเล็กน้อยเขารู้ดีว่าคงจะไม่มีใครพอใจกับขบวนของทหารในวันนี้ หลานเซียนโหยกล่าวว่า ท่านแม่ทัพหลานโบหลังจากที่ท่านกลับไปโปรดทำสองสิ่งอันดับแรก รับสมัครทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์ในการขับเรือรบยิ่งมากยิ่งดีและข้าจะประเมินพวกเขาในภายหลังคัดคนที่มีความแข็งแกร่งที่สุด หนึ่งพัน คนจากกองทัพและให้พวกเขาพร้อมออกไปข้างนอกได้ทุกเมื่อ ตกลงหลานบูเห็นด้วยแล้วเขาถามต่อว่าท่านต้องการอะไรอีกไหม หลานเซียนโหยกล่าวว่าสำหรับคนที่จะร่วมรบกับข้าข้าขอระดับเทพสี่คน นั่นก็เพียงพอแล้ว เนื่องจากทุกคนคิดว่าเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินของเราไม่เก่งในการทำสงครามก็ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นเกินไป ในอนาคตข้าจะนำคนที่เก่งในการขับเรือรบมาด้วยเพื่อเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ ย้ำว่าในสนามรบในอนาคตไม่ว่าเราจะดำเนินการอย่างไร ทุกอย่างจะต้องเป็นความลับ ข้าเข้าใจแล้วขอให้ท่านรับสั่งมาเถอะข้าพร้อมที่จะทำตาม ท่านสามารถนำเราไปสู่ความสดใสได้อย่างแน่นอนหลานบูกล่าวอย่างมั่นใจสำหรับพวกเขาแล้วหลานเซนโยก็เหมือนกับต้นขาเมื่อไหร่ที่อัศวินมังกรจะยอมเข้าข้างเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน ดังนั้นสมาคมเทียนหลงจึงมาสอบถามและบอกว่าหลานเกิดในเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินและเติบโตในเผ่าพันธุ์สีน้ำเงิน เมื่อเขายังเด็กความประหลาดใจนี้ใหญ่เกินไปสำหรับเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน แม้ว่าเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินจะอ่อนแอแต่ก็มีแหล่งข้อมูลมากมายท้ายที่สุดแล้วผู้คนจากชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินสามารถพบได้ในคฤหาสน์ของบุคคลสำคัญ จากทุกเผ่าเกือบทั้งหมด อย่าได้ยินเกี่ยวกับเจ้าหญิงมังกรทองมากเกินไป นั่นคือแชมป์การแข่งขันมังกรพังงาดอัศวินมังกรแห่งอนาคต ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาไม่สามารถตรวจสอบได้แม้ว่าพวกเขาจะสามารถตรวจสอบได้แต่พวกเขาก็ไม่พลาดโอกาสนี้เผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินจึงยอมรับเรื่องนี้โดยไม่ลังเลซึ่งหมายความว่าท่านหลานคนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่แยกไม่ออกกับเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินครั้งนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงครามหลานถึงกับขอคำสั่งของพวกเขาซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินอีกครั้งผู้นำเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินเข้าใจดีว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาที่จะได้ใกล้ชิดกับหลานจริงๆแน่นอนว่าเขาต้องการทำให้ท่านหลานพอใจในทุกกรณีแม้ว่ามันจะหมายถึงการเสียสละชีวิตของทหารจำนวนมากในสงครามแต่เขาจะไม่ลังเลใจ ในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาหลานอาจกล่าวได้ว่าอยู่ในกระแสของความโดดเด่น ข่าวว่าเขาอาจกลายเป็นบุคคลสำคัญ ในหมู่อัศวินมังกรในอนาคตหรือแม้แต่จะเป็นผู้นำของดาวเทียนหลงได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่า เผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งหากบุคคลนี้สามารถเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ของเผ่าพันธุ์เทียนหลงได้ในอนาคตก็จะประสบความสำเร็จอย่างมาก นั่นหมายความว่าโอกาสที่ชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน จะพังงาดขึ้นมาอย่างแท้จริงได้มาถึงแล้ว การปรับปรุงฐานะโดยรวมของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน คือสิ่งที่พวกเขาต้องการเห็นมากที่สุด ดังนั้นไม่ว่าคำขอของหลานเซียนโหยจะเป็นอย่างไร ตราบใดที่กลุ่มเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินสามารถตอบสนองได้พวกเขาก็จะไม่มีวันหลบเลี่ยงมัน ก่อนหน้านี้หลานเซนโยได้ขอคำสั่งจากเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน และเขาก็เห็นปัจจัยบางประการในเรื่องนี้ และพวกเขาเหมาะสมที่สุดที่จะต่อสู้ในฐานะสมาชิกเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน ให้พันธมิตรของเขามีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยหลานเซนโยได้ส่งหลานบูไปและขอให้เขาเตรียมตัว หลานเซนโยคิดอย่างลับๆในสงครามครั้งนี้ เขาจะไม่ใช้กำลังหลักอย่างแน่นอน ความสำคัญกับผู้นำของดาวเทียนหลงได้ผ่อนคลายลง ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลมากเกินไปเกี่ยวกับมีดจากด้านหลังที่จะถูกแทง แต่พวกเขาจะต้องมีส่วนร่วมในสงคราม พวกเขาจะเข้าใจสถานการณ์เฉพาะของอาณาจักรทับทิมแดงได้อย่างไร หากพวกเขาไม่เข้าร่วม หากพวกเขาไม่เข้าร่วม พวกเขาจะทำให้คู่ของพวกเขาหรือสหายของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นและใช้โอกาสนี้เพื่อเป็นเทพเจ้าได้อย่างไร ในสงคราม ถ้าเขาตื่นตระหนกมากเท่าไหร่ เขาจะตายเร็วมากขึ้นเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ถังเจิ้นหัวสอนเขาในตอนนั้น ยิ่งไปกว่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่สมาคมเทียนหลงจะจัดสรรทรัพยากรให้เขามากขึ้นในตอนนี้ หลังจากคิดแผนของเขาอีกครั้งแล้วหลานเซียนโหยก็กดปุ่มโทรออกไปเชียวๆอยู่กับเขาตลอดเวลาการสื่อสารดำเนินไปเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่หลานเซียนโหยจะวางสาย รอยยิ้มที่น่าพอใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขอบคุณที่ทำให้หัวเราะเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินนี้ไม่มีความสามารถที่จะต่อสู้ในอวกาศเลย เราควรทำอย่างไรดีหลานเซียนโหยกล่าวว่าข้าไม่ได้คาดหวังอะไรจากพวกเขาเป็นการดีที่จะสามารถช่วยได้เพียงเล็กน้อยสุดท้ายแล้วเรายังต้องพึ่งพาตนเองในการปฏิบัติการของเราเอง สมาคมเทียนหลงได้ตกลงที่จะจัดสรรเรือรบประเภทใหม่ให้กับเราซึ่งใหญ่กว่าเรือรบโจมตีดาวตกของเราข้าเดาว่านี่มาจากหัวหน้าเทียนหลงแน่นอนเรือรบลำนี้ก็เพียงพอแล้ว ไปเซียวเซียวมองดูท่าทางมั่นใจของเขาแล้วพูดว่า เจ้าจะเอามันทำอะไรหลานเซียนโหยแอบมองเขาแล้วพูดว่าทำไมต้องพูดตรงๆล่ะ ที่เป็นอย่างนั้นก็พูดออกมาดังๆไม่ได้พอถึงเวลาแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ใช้ประโยชน์จากมันเมื่อเราพบสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการต่อสู้เราจะดำเนินการถ้าไม่ก็วิ่งหนีไปนอกจากนี้เรายังมีเรือรบของทีมปีกสวรรค์สามสิบสามไว้สำรองอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีเรือรบต้าเผิงคุ้มเกาะเงินเป็นไม้เด็ดอีกด้วยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยเราจำเป็นต้องสังเกตเพิ่มเติมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเห็นสถานการณ์ในอาณาจักรทับทิมสีแดงให้ชัดเจนก่อนไปเฉียวๆกล่าวว่าเจ้าไม่กลัวว่าอาณาจักรทับทิมแดงจะโจมตีเจ้างั้นเหรอจะต้องมีใครสักคนในสามรัฐม้ามังกรที่มีความสัมพันธ์กับพวกมัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอาณาจักรทับทิมแดงมุ่งเป้ามาที่เราโดยเฉพาะ หลานเซียนหยูกล่าวว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ภายใต้แรงดึงดูด ของแกนหลักเทียนหยางสนามรบหลักมีแนวโน้มที่จะปรากฏขึ้น บนดาวเทียนเหอมากเมื่อเปรียบเทียบกับข้าแล้วความสำคัญของแกนหลักเทียนหยางนั้นสูงกว่านับไม่ถ้วน มีอีกสิ่งหนึ่งที่เจ้ายังคิดไม่ชัดเจนอันที่จริง อาณาจักรทับทิมแดงไม่ได้สนใจข้ามากนัก ไม่ว่าศักยภาพของข้าจะดีแค่ไหนข้าก็เพิ่งมาถึงระดับเทพเท่านั้น และอาณาจักรทับทิมแดงคิดว่าสงครามครั้งนี้จะคงอยู่จนกว่าข้าจะโตขึ้นงั้นเหรอ ดังนั้นคู่ต่อสู้หลักของพวกเขายังคงเป็นสิ่งมีชีวิตระดับเทพขั้นสุดยอด ไม่ว่าข้าจะมีความสามารถแค่ไหนอย่างน้อยในสายตาของอาณาจักรทับทิมแดงมันก็ไม่มีอะไรเลย ตราบใดที่พวกเขาได้สิ่งที่ต้องการ พวกเขาก็พัฒนาได้แล้วบรรลุถึงอาณาจักรเทพข้ามีความหมายอย่างไรต่อพวกเขาในตอนนั้น ความเป็นไปได้ที่จะตกเป็นเป้าหมายไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่จะไม่ใช่สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด ไปชิวชิวกล่าวว่าข้าเข้าใจแล้วหลานเซียนหยูกอดไปชิวชิวไว้ในอ้อมแขนของเขาแล้วพูดว่าไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ล้อเล่นกับความปลอดภัยของทุกคน สมาคมเทียนหลงนั้นมีประสิทธิภาพมาก ในวันรุ่งขึ้นเรือรบลำหนึ่งได้ลงจอดอย่างราบรื่นที่กองทัพของเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินนี่เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เรือรบได้ลงจอดในพื้นที่ของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน หลานเซียนหยูมาถึงทันทีและเข้าไปดูเรือรบตามที่คาดไว้เรือรบลำนี้เป็นเรือใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และค่อนข้างดีในหมู่สหพันธรัฐม้ามังกรสิ่งที่ทำให้หลานเซียนหยูประหลาดใจก็คือว่าจริงๆแล้วนี่คือเรือรบของเผ่าพันธุ์ยูคง เรือรบมีสีขาวเงินและมีลักษณะเฉพาะที่ชัดเจนมากของเผ่าพันธุ์ยูคง เราควรจะรู้ว่าเรือรบของเผ่าพันธุ์ยูคงเป็นเรือรบระดับสูงในสหพันธรัฐม้ามังกร แม้ว่าเรือรบลำนี้ไม่สามารถเข้าถึงระดับของเรือรบของสหพันธรัฐโต้หลัวได้แต่ก็มีขนาดใหญ่กว่าเรือโจมตีดาวตกทั่วไปและสามารถรองรับคนได้ สามพัน คน คุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของเรือรบเผ่าพันธุ์ยูคงคือความสามารถในการเคลื่อนย้ายผ่านอวกาศผู้นำเทียนหลงให้เรือรบประเภทนี้แก่เขาซึ่งถือได้ว่ามีความหมายลึกซึ้งมากนั่นคือเมื่อสถานการณ์ไม่ดีให้หันหลังกลับทันทีนี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับเจตนาที่ดีของผู้นำเทียนหลง สำหรับเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินทหารผ่านศึกที่ขับเรือรบได้มารวมตัวกันเป็นพันคน จากเรือรบเผ่าพันธุ์ยูคงนี้หลานเซียนโหยได้ทำการประเมินทหารผ่านศึกพันคนเหล่านี้ ในท้ายที่สุดเขาก็ได้เลือกสามร้อยคนที่เก่งในการขับเรือรบไว้เป็นทหารของเรือรบลำนี้ในเวลาเดียวกันในระหว่างกระบวนการประเมิน เขาเข้าใจสถานการณ์ของเรือรบลำนี้โดยพื้นฐานผ่านการสื่อสารกับทหารผ่านศึกเหล่านี้ มีสิ่งหนึ่งที่หลานเซียนอยู่ชอบเกี่ยวกับเรือรบของเผ่าพันธุ์ยูคง และนั่นคือพวกมันมีลักษณะคล้ายกับเรือรบของเรือรบระบบเชิงนิเวศเพื่อดึงพลังงานของเรือรบลำนี้ออกมาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีคนที่แข็งแกร่งมาควบคุมเรือรบ ห้องควบคุมหลักของเรือรบต้องใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณอันทรงพลัง ในการควบคุมมันใช่ มีเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับเทพเท่านั้น ที่สามารถควบคุมมันและปลดปล่อยพลังของเรือรบได้ หากเราต้องการกระโดดข้ามอวกาศหรือเคลื่อนย้ายข้ามอวกาศเราต้องใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเราเพื่อล็อกพิกัดผ่านช่องอวกาศของเรือรบนี่เป็นวิธีการที่เรือรบของมนุษย์จะไม่ใช้อย่างแน่นอนเพราะว่าต้องใช้ผู้ที่ทรงพลังมากเกินไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ